สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ วันนี้ไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักมาค่ะ จะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ไปซื้อเมล็ดผักมาค่ะ เป็น เมล็ดผักพันธุ์ กวางตุ้งฮ่องกงค่ะเพื่อนๆ กวางตุ้งฮ่องกง ตาดอยอินทนนท์ค่ะเพื่อนๆ ตาดอยอินทนนท์ ต้นอวบ ต้นอวบต้นเตี้ย แล้วก็ได้ คะน้าคะน้ายอดค่ะเพื่อนๆ ได้คะน้ายอด คะน้า กวางตุ้ง กวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ ตุ้งฮ่องเต้ นี่ค่ะเพื่อนๆ บรอกโคลี่ กระป๋องละสองร้อยแปดสิบบาทค่ะ ถ้าหวานช่วงนี้ก็จะได้เก็บเกี่ยว เดือนกุมภาค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าใช้เวลานาน สองเดือนค่ะ อันนี้สองร้อยแปดสิบบาทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เป็นผักชีลาว ผักชีลาวบ้านๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ร้านค้าเขาสั่งมาจากทางเหนือค่ะเพื่อนๆ สั่งมาจากเชียงใหม่ ผักชีลาวบ้านๆเรา ถุงละสิบบาทค่ะ สิบบาทค่ะเพื่อนๆ อันนี้ เป็นซองๆค่ะเพื่อนๆหลากหลาย อันนี้ แบบเห็นแล้วมันอดใจไม่ได้ค่ะมันชอบ ซื้อทุกปี อันนี้ผักกาดขาวใหญ่เขาไม่มีเป็นแบบกระป๋องก็เลยซื้อแบบซองมาค่ะ ซื้อแบบซองมา ได้มาห้าหกซอง อันนี้เป็น ผักชีป้อมบ้านๆเรา อันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่ เอามาสองอย่าง สองอย่างค่ะ อันนี้คือ บีทูธ บีทูธ เพื่อนๆ เกิดมาก็ไม่เคยเห็นไม่เคยกิน อากาศเริ่มหนาวแล้วลองดูค่ะ เอามาลองดู กระหล่ำหัวสองซอง เอามาปลูกมาหว่านติดไว้ค่ะ หว่านแล้วก็ปลูกติดไว้ค่ะ ติดไว้ในสวน เพราะว่า เขาก็เหมือนบรอกโคลี่นั่นแหละค่ะ แต่เขามีหัวสีขาวเนาะ อันนี้เป็นกินคอสค่ะเพื่อนๆ กินคอส กินคอสได้มากี่ซอง กินคอสเอามาสอง สองซอง สามค่ะเพื่อนๆ อันนี้ กินคอสสีม่วง อันนี้เป็นกินโอ๊กค่ะเพื่อนๆ กินโอ๊ก อันนี้เคยหว่านค่ะเพื่อนๆ หว่านทุกปี หว่านไว้กินเหลือกินก็ขายค่ะ มะเขือเทศพันธุ์นี้ก็ชอบมากๆ พยายามเอามา หว่านเมล็ดแล้วพยายามปลูกไม่เคยได้สักทีค่ะเพื่อนๆ ปีนี้ลองอีก สู้ๆค่ะ แล้วก็ได้ขุยมะพร้าวค่ะเพื่อนๆ ขุยมะพร้าว เอามาผสมดินค่ะ เดี๋ยวเรา จะไปผสมดินให้ดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ขุยมะพร้าวลูกละหนึ่งร้อยบาทเอามาสามลูกค่ะเพื่อนๆ มาสามลูก แล้วไปวันนี้เนาะลืมวันลืมคืนละ ไม่รู้ว่าเป็นวันตลาดนัดได้อะไรมา ได้ปลามาค่ะเพื่อนๆ ได้ปลามาปลานิล ได้ปลามา ได้ผลไม้ลูกเล็กๆมาไว้ให้หลาน ขัดฟันค่ะ ได้ขาหมูมาหนึ่งขา โอ้ยมันไม่ใช่ อันนี้หนังหมู ขาหมู ได้ขาหมูมาหนึ่งขา แล้วก็ยาคูค่ะ ฟอร์จูนเริ่มกินได้กินเป็นละ ยาคู ยาคู กระติบข้าวค่ะเพื่อนๆ กระติบข้าวนี่ของภาคภาคเหนือค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งลูกค่ะ แล้วก็เครื่องในไก่ค่ะห้าสิบบาทหนึ่งกิโล เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปผสมดินนะคะ เพื่อนๆจ๋านี่คือ กองดินกองเศษอาหาร ใบไม้ที่เรา หมักไว้ หลายเดือนค่ะเพื่อนๆแล้วเขาก็ย่อยสลาย นี่ค่ะเขาก็จะเป็นสีดำๆอย่างนี้ แล้วทีนี้ บ้านสวนเราก็ไปเอาแกบดิบค่ะเพื่อนๆแกบดิบอย่างนี้ค่ะมาผสม แล้วก็ขุยมะพร้าวค่ะ ขุยมะพร้าวเอามาผสมเพิ่มค่ะเพื่อนๆ ผสมเพิ่มแล้วก็ขี้วัวค่ะเพื่อนๆขี้วัวแห้ง ที่เราไปซื้อมาไว้ตุนไว้ค่ะเอามาผสม แล้วนี่จะคลุกเคล้าค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นแกบดิบ ขี้วัวแห้ง แล้วก็เศษอาหารเศษใบไม้ผสมไว้แล้วหมักไว้แล้วย่อยสลายแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ เราจะทำการผสมค่ะเพื่อนๆผสมทิ้งไว้ และอันนู้นคือแปลงผักเก่าเราค่ะเพื่อนๆ ขุดสับตากแดดไว้ แล้วเขาเราก็จะสับให้ละเอียดแล้วเราก็จะเอาดินที่เราผสมนี้ ไปคลุกเคล้าแล้วก็หว่านเมล็ดค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่คือการเตรียมดินของเราค่ะเพื่อนๆคือการเตรียมดิน เตรียมดินที่ จะหว่านเมล็ดพันธุ์ที่เราซื้อมา อันนี้ ฝั่งนี้ครึ่งนึงสับดินตากแดดไว้แล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แต่ด้านนี้อีกครึ่งนึงยังไม่ได้รื้อค่ะเพื่อนๆเอาทีละครึ่ง อันนี้ด้านนี้ครึ่งนึงยังไม่ได้รื้อ เดี๋ยวเราจะรื้อไปทีละครึ่ง นี่ค่ะดินที่เราจะผสม เดี๋ยวมา ผสมดินกันเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆดินผสมของเรา เป็นดินหมักเนาะแล้วทีนี้เราก็ซื้อขุยมะพร้าวสองร้อยขี้วัวสามสิบบาทแกบดิบอีก ยี่สิบบาท เพื่อนๆจ๋าเราก็ได้ดินผสมกองใหญ่แล้วค่ะ ดินเราก็หมักไว้มั่งแล้วเนาะแล้วเราก็มา ซื้อ พวกขี้วัว แกบดิบ แล้วก็ขุยมะพร้าวเอามาผสมแล้วก็จะได้มีดินปลูกผักปลูกผลไม้กองใหญ่เลยเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆคลุกเคล้าไว้แล้วนะ แล้วเวลาเราจะปลูกอะไรเราก็เอาไปปลูกได้เลยค่ะ มันมีอะไรหลายๆอย่างกว่าที่เรามากกว่าที่เราซื้อเขาที่ว่าเป็นถุงถุงละยี่สิบบาทเพื่อนๆ เราซื้อเขาถุงละยี่สิบบาทมีแต่ขี้แกบเถ้าอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆไม่มีอะไรเลยแกบเถ้ากับดินทรายที่เขาผสมใส่ถุงให้เรา ไม่มีอะไรเลยเพื่อนๆมาปลูกอะไรก็ไม่งามอันนี้เราผสมแบบมีขี้วัวมีดินหมักมีแกบดิบ แกบดิบนี่คือไม่ให้ดินแน่นเพื่อนๆไม่ให้ดินแน่น ขุยมะพร้าวนี่ก็ ทำให้เป็นแบบฟูๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ทำให้ดินเราฟูดินให้เรา แบบให้ พืชมันมีรากหายใจ นี่จ้ะเพื่อนๆ เราก็จะได้ดินกองโตไว้ใช้แล้ว ดินผสมเองเพื่อนๆ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ปลูกผักกินเองผสมดินเองอย่างนี้แหละค่ะ ผักจะได้งาม พอแปลงผักเราเป็นดินเก่าเนาะมันแน่นเนาะเราก็ผสมดินไป ไปผสมคลุกเคล้า มันจะได้ไม่แน่นแล้วก็ โรยเมล็ดผักเลย เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เพื่อนๆทำไม่เยอะก็ซื้อมาผสมไม่เยอะ แต่ผสมทิ้งไว้ก็ดีค่ะเพื่อนๆ เราจะได้สนุกปลูกเลย ในหน้าหนาวนี้ เราก็จะได้ปลูกผักไว้กินกันนานๆ เพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะไส้เดือนนี่แหละที่ย่อยสลาย ให้เรา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ